คุณกำลังติดตามรับชมรับฟัง เปิดตำนานที่จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวต่างๆ ทั้งที่คุณอาจจะเคยได้ยิน หรือไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน ในวันนี้ผมขอพาทุกคนมาร่วมกันเปิดตำนานไปพร้อมกัน กับตำนานฉมบ ผีเก่าแก่ที่คนไทยแทบไม่รู้จัก ฉมบเป็นหนึ่งในผีที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน โดยมีชื่อปรากฏบันทึกเอาไว้ในกฎหมายตราสามดวง คู่กับผีที่คนไทยรู้จักกันดี อย่างผีกระสือและจักระ ซึ่งจักระเองก็ได้เลือนหายไปจากการรู้จักของคนในสังคมไทยเช่นกัน เหลือไว้เพียงแค่ผีกระสือเท่านั้นที่ยังได้รับการรู้จักกันอยู่ โดยเอกลักษณ์หัวกับไส้ที่มีแสงวูบวาบชวนสยอง จนได้รับขนานนามขึ้นแท่นกลายเป็นผีประจำอาเซียน เพราะในมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าเอง ก็ได้มีการกล่าวถึงพระมเหสีชาวเงี้ยวของพระเจ้าอนรธามังช่อ ที่มีพระธาตุเสด็จมาอยู่ที่ต่างหู จนเกิดเป็นแสงสว่างไสวจนคนเชื่อว่าพระนางเป็นกระสือจนทำให้ถูกเนรเทศ ผีฉมบ ฉมบ หรือว่าทมบ ในแต่ละพื้นที่ก็เรียกแตกต่างกันออกไป อย่างโคราชเรียกว่าชมก บางพื้นที่ก็เรียกว่าทมก ซึ่งมีความหมายในภาษาเขมรว่าหมอตำแย ตามความเชื่อของชาวเขมรคือผีปอบ ที่มีความหมายว่ากินไม่เลือก แต่หากยึดตามพจนานุกรม แปลไทยเป็นไทย ราชบัณฑิตยสถาน ผีฉมบ วิญญาณของผู้หญิงที่ตายในป่า และมักสิงสู่อยู่ในบริเวณที่เสียชีวิต มักปรากฏตัวเป็นแสงหรือเงาวูบวาบให้เห็น แต่จะไม่ถึงขนาดปรากฏตัวให้เห็นเป็นรูปร่างตัวตน ซึ่งผีฉมบค่อนข้างรักสงบ และไม่ทำอันตรายต่อผู้คน โดยทั่วไป ผีฉมบจะออกมาให้เห็นเป็นหญิงสาวที่เดินคนเดียวอยู่ในป่า สถานที่รกร้าง หรือเส้นทางเปลี่ยวในตอนกลางดึก และถ้าบังเอิญเผชิญหน้ากันแบบเต็มตา ผีฉมบมักจะยืนจ้องคนที่ได้เห็นแบบไม่ยอมหายไป ทมบว่าด้วยปอบในภาคอีสาน ทมบเป็นภาษาเขมรที่แปลเป็นไทยว่าผีปอบ ผีปอบจะอุดมสมบูรณ์มากเมื่ออยู่ทางภาคเหนือและภาคอีสาน ปอบโดยทั่วไปมีอยู่ 2,000 ตามภาคเหนือหรือล้านนา ผีปอบจะอำมหิตกว่าผีปอบเขมร ความเชื่อเรื่องทมบจะแก่เขมา อาบเป็นความเชื่อทั้งสามที่เป็นต้นกำเนิดผีปอบ เป็นความเชื่อของชุมชนเขมรสวย อันมีมาช้านานเป็นที่กล่าวขานมาหลายชั่วอายุคน และในตำรายา ตำราเวทมนต์คาถาอาคม ก็มีการบันทึกวิธีการปราบผีร้ายเหล่านี้ไว้เป็นอันมาก ดังจะกล่าวต่อไปนี้ ทมบเป็นคำที่ออกเสียงคล้ายปอบและมีความหมายว่าผีปอบคือคนเลี้ยงผีและผีที่คนเลี้ยงไว้เพื่อป้องกันและใช้ทำร้ายคนอื่นคนเลี้ยงผีและผีที่เลี้ยงไว้นี้ถ้าสามารถปรากฏกายให้เห็นในรูปร่างหมาดำเพื่อหลอกคนเรียกว่าจะแกเขมาหรือหมาดำที่ชาวเหนือเรียกกันว่าผีหมาดำผีหมาจอกวอ และถ้าคนเลี้ยงผีและผีที่เลี้ยงไว้ไม่ดุร้ายชอบกินของคาวเช่นน้ำคลำมูลหมูมูลไก่มูลสัตว์เป็นต้นจะเรียกว่าอาบซึ่งคนไทยเรียกว่ากระสือกระหังภาคเหนือเรียกว่าผีสือผีโพง การทำร้ายคนนั้นคือวิญญาณร้ายชาวเขมรเรียกว่าสัตว์ขยอนแปลว่าสัตว์ลมเข้าสิงสู่คนทางนิ้วหัวแม่มือหรือนิ้วหัวแม่เท้าแล้วกัดกินตับไตไส้พุงหรือทำให้เลอะเลือนหรือเจ็บป่วยเป็นไข้ต่างๆโดยมีการใช้คาถาเพื่อผูกและปล่อยวิญญาณร้ายก็จะคาดปิดเปิดที่ข้อเท้าผู้ป่วยโดยมีผ้าหรือด้ายคาดไว้ ตามตำนานการเป็นทมบนั้นการเกิดของทมบจะแก่เขมาและอาบมีด้วยกันหลายตำนาน ตัวอย่างตลับสีผึ้งสายวิชาคงกระพันตำนานวิชาคงกระพันผู้ที่เรียนวิชาคงกระพันเพื่อให้ฟันแทงไม่เข้ายิงไม่ออกเผาไม่ไหม้ไม่พองวิชาอยู่ยงคงกระพันนี้ต้องมีตลับใส่สีผึ้งไว้ส่วนผสมก็จะประกอบไปด้วยว่านโพรงน้ำมันผีตายโหงเข็มเย็บผ้าทองคำว่านโพรงคือต้นว่านเป็นกอคล้ายขมิ้นชันมีหัวเหมือนขมิ้นต้นว่านมีอายุอยู่ได้ถึง2 ปีหัวว่านจะเรืองแสงในเวลากลางคืนและจะกินสัตว์ต่างๆเช่นกบเขียดและแมลงโดยเข้าไปในว่านโพรงแล้วถูกดูดตายแล้วเน่าเหลือแต่กระดูกหมอมนบอกว่าส่วนผสมที่เป็นขี้ผึ้งนี้จะต้องออกหากินทุกวันโดยเอากบเลือกไปวางไว้ใกล้ๆก็จะมีอาการเหมือนถูกดูดชักดิ้นจนตายว่านชนิดนี้จะเหาะหรือลอยไปมาได้สีเหลืองเป็นแสงออกมาเพื่อหาอาหารและไล่กันในอากาศเกิดเป็นประกายไฟสวยงามหากผู้ใดเรียนวิชาคงกระพันนี้แล้วละเมิดข้อห้ามจะถูกเรียกว่าแบกทมบหรือแตกเป็นปอบส่วนผู้ที่เรียนและครอบครองวิชาได้ตลับสีผึ้งก็จะกลายเป็นปอบแทน จะแก่เขม่าผีหมาดำตำนานวิชาคงกระพันตลับใส่สีผึ้งอีกประเภทหนึ่งเป็นเสมือนวิญญาณของเจ้าของส่วนผสมหลักๆก็จะมีว่านเฒ่าหนังแห้งน้ำมันผีตายโหงว่านนางคำโดยว่านเฒ่าหนังแห้งเป็นต้นเถาไม้เลื้อยคล้ายเถาคันแดงมีหัวคล้ายหัวมันเทศมีรากสีดำคลุมหัวคล้ายขนสุนัขว่านนางคำก็คล้ายว่านโพรงคือมีกอคล้ายขมิ้นและจะดูดกินสัตว์กบเขียดแมลงที่หลงเข้าไปในกอ เมื่อนำเอามาผสมแล้วเสกต้องให้อาหารทุกวัน หากละเมิดหรือไม่ให้อาหาร ผู้ที่เรียนจะกลายเป็นหมาดำ จะแก่เขม่า หรือตลับสีผึ้งจะกลายเป็นจะแก่เขม่า แล้วทำร้ายใครก็ได้ หากจะใช้ก็ปล่อยจะแก่เขม่าทำร้ายใครก็ตามเจ้าประสงค์ ลักษณะก็จะปรากฏเป็นหมาดำไล่กัด เข้าสิงแล้วตายในที่สุด วิธีปราบทมบตามตำนานการกำเนิดจุดอ่อนทมบ การจะปราบผีปอบ ผีหมาดำ ผีกระหังนั้น ผู้ที่จะปราบควรทราบว่าจุดไหนเป็นจุดอ่อนของพวกผีเหล่านั้นก่อน จึงจะทำให้ประสิทธิภาพการปราบผีได้ผลดี และง่ายต่อการปราบผีที่เฮี้ยน ก่อนที่อาจารย์ปราบผีจะหลงกลหรือตายก่อนจะปราบผีสำเร็จ 1. กำเนิดของผีปอบ ผีหมาดำ เกิดจากส่วนผสมของว่านโพรง ว่านนางคำ และว่านเท่าหนังแห้ง ดังนั้นจึงใช้ว่านปราบด้วยเหตุผลที่ว่าว่านทั้งหลายในโลกย่อมแพ้พญาว่าน กำหนดว่าพญาว่านเป็นราชาแห่งว่านทั้งหลาย ควบคุมว่านอื่นได้ทั้งหมด พญาว่านนี้เขมรเรียกว่าเปรียชเนีย แปลเป็นภาษาไทยว่าพระชนะ มีเป็นตัวผู้และตัวเมีย ถ้าถือว่านนี้และมีคาถาปลุกว่านแล้ว ผีเหล่านั้นจะไม่กล้าทำร้ายและไม่กล้าสิงสู่เราเลย และจี้หรือการแทงผีแทงทมบจะต้องมีมนต์ปลุกเสกด้วยจึงจะได้ผล 2. กำเนิดปอบ ผีหมาดำ ผีกระหัง เกิดจากส่วนผสมของน้ำมันผี น้ำมันพาย หรือกระดูกผี ซึ่งมีจุดอ่อนตรงที่แพ้เวทมนต์คาถา และกลัวไม้หามโลงผี ภาษาเขมรว่าแสดงชมด เราจึงต้องรู้มนต์และพกชิ้นส่วนของไม้หามโลงผี มันจะกลัวนักหนา 3. ผีหมาดำ หรือจะแก่เขม่า จุดอ่อนของมันคือกลัวอวัยวะเพศตัวผู้ที่เป็นบ้า ใช่แล้วครับ ผีปอบ กลัวอวัยวะเพศของผู้ชาย การพกปลัดขิกไปก็ได้ผลบ้างนิดหนึ่ง แต่มันแค่เกรงเฉยๆ ถ้าคุณเป็นชายชาตรี มีเจ้านั่นก็ควักมันออกมาโชว์ตอนเจอผีปอบ และต้องตอนมันลุกด้วยนะครับ ถึงจะใช้ได้ผลมาก แต่เวลาเจอผีปอบ อารมณ์มันจะหดหายไป ทำให้ไม่ลุก ปลุกไม่ตื่น แล้วไส้พุงของคุณก็จะถูกควักออกมาแทน แต่สิ่งที่ผีทมบกลัวคือ ลึงหมาบ้า โดยเฉพาะหมาสีดำ มันจะกลัวที่สุด พูดถึงลึงที่เป็นเครื่องรางแล้ว ปอบไม่ได้กลัวไปเสียทั้งหมด ปอบบางประเภท คือผีฟ้าลงโทษย่อมไม่กลัวปลัดขิก เพิ่มเติมนอกตำนาน ผีปอบมักชอบคนท้องและไก่หมาน้อย ผู้ชายฉกรรจ์ แล้วมันแพ้ทางผู้ชายที่หน้าตาหล่อเหลา ถ้าโชว์ของใหญ่ให้มันดู มันก็จะเตลิดหนีไป ไม่ได้ลามกอนาจารนะครับ แต่แค่แนะนำเฉยๆ ถ้าขาแข้งแข็งวิ่งไม่ออก ก็ถอดกางเกงซะนะครับ อย่างน้อยก็มีโอกาสรอด แต่ปอบที่ฉลาดก็จะเข้าสิงแทน ให้เอาด้ายสายสิญจน์พันที่ข้อมือข้อเท้าจะช่วยป้องกันได้ หรือแหวนพระ แหวนพิรอด ใส่ที่นิ้วหัวแม่มือ และนิ้วหัวแม่เท้าจะช่วยป้องกันได้เช่นกัน เพราะนิ้วโป้งเป็นทวารเปิดปิดให้ทมบเข้าสิงสู่ได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ blockdit.com ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และในคลิปหน้าเราจะมาเปิดตำนานกันเรื่องอะไรนั้น รอติดตามกันได้เลยครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ